เรามากันที่กระช่องฮิล กระช่องฮิลรีสอร์ทนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็เต็นท์รีสอร์ทที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง ชื่อร้านอาหาร looklom นะคะ อันนี้อยู่ใน Kachonghills Resort ค่ะ
ร้านอาหารสวยมากนะคะ น่ารักที่สุด looklom restaurant น้ำมะพร้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารที่ กระช่องฮิลกันนะคะ นี่เป็นร้านอาหาร looklom นะคะ ในกระช่องฮิลรีสอร์ทค่ะ จริงรีสอร์ทกระช่องฮิลเปิดมาได้สี่ปีแล้วนะคะ ร้านนี้สวยมากบรรยากาศดีนะคะ
มองเห็นวิวเทือกเขาบรรทัดเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก สวยมากเลยค่ะ มันเป็นเต็นท์ที่พักนะคะ คืนละ สามพัน บาทค่ะ น้ำส้มคั้นสดนะคะ
น้ำสับปะรดปั่นนะคะ Pineapple Smoothie
คือกรอบกุ้งใบชะพลูนะคะ กรอบกุ้งใบชะพลู เป็นสแน็คเมนูเด็ดของทางร้าน นี่คือน้ำพริกตะไคร้นะคะ นี่เป็นแกงเลียงกุ้งสดนะคะ ช่วงนี้น้ำจะน้อยนะคะ น้ำในลำธารจากน้ำตกค่ะ ช้างจะเป็นสัญลักษณ์ของกระช่องนะคะ มีการเล่าขานกันมาว่าในอดีตประวัติศาสตร์ มีพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่ห้าทรงเคยขี่ช้างผ่านมาณตำบลกระช่องแห่งนี้
มาสั่งชุดชานะคะ Afternoon Tea Set ของกระช่องฮิลนะคะ โอ้โห กรงนกนะคะเนี่ย อันนี้เป็น Afternoon Tea Set ของกระช่องฮิลนะคะ ปกติจะมีสำหรับคนที่มาเช็คอิน พักที่กระช่องฮิลเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะ น่ารักมากใส่กรงนก
เป็นเซตของว่างนะคะ พร้อมน้ำชาหนึ่งชุดค่ะ
นี่เป็นสเต๊ะหมูนะคะ ปอเปี๊ยะกุ้งค่ะ
เป็นปอเปี๊ยะผัดไทยนะคะ Orange Earl Grey นะคะ เป็นชา Earl Grey รสส้มค่ะ
Caramel macadamia cake. This is caramel macadamia cake. นี่เป็นโซนล็อบบี้สำหรับมาลงทะเบียนเข้าที่พักนะคะ โซนเล็กๆน่ารักนี่ทางลงไปที่พักนะคะ สวยงามค่ะ เป็นเต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์ของกระช่องฮิล ที่ตำบลกระช่องอำเภอนายง จังหวัดตรังนะคะ
เป็นห้องพักเล็กๆน่ารักนะคะ สำหรับพักได้สองคนค่ะ
นี่ค่ะห้องพัก ตื่นเช้ามาก็จะเห็นหมอกยามเช้า ในห้องก็คืนละ สามพัน บาทนะคะ
ทางลงไปยังลำธารน้ำตกนะคะ
ตื่นมาจะเห็นหมอกตอนเช้าเลยนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงโควิด ก็เลยโดนหยุดไปเยอะเลยค่ะ อันนี้น้ำตกกระช่องนะคะ เป็นลำธารที่น้ำตกมาจากน้ำตกกระช่อง นี้น้ำจะน้อยหน่อยค่ะหน้านี้ ร้านอาหารที่เราทานเมื่อสักครู่นะคะ เสน่ห์เมืองตรังนะคะ มีที่เที่ยวที่พักอีกเยอะเลยค่ะ ที่น่าสนใจ